ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับไมค์ gunplamore Channel นะครับวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะมาไม่เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวงานของ BLOKEES นะครับผมตัวของ Transformer นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวของ Decepticon นะครับฝั่ง Decepticon เป็นตัวของ Blitzwing นะครับผมตัวนี้ ผม ไม่ได้มาในราคา147 บาทนะครับในแอปส้มนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าชื่อร้านที่ผมซื้อมาคือชื่อร้านอะไรนะครับเดี๋ยวจะแปะชื่อร้านมาให้บนในคลิปนะครับก็ตัวนี้ การประกอบนะครับตัวนี้จะไม่มีแผง runner มาให้นะครับผมนะฮะก็คือชิ้นส่วนที่เขา อยู่ในถุงนั้นจะไม่มีแผง runner ให้ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในถุงนี้เลยนะครับแล้วก็ ไม่มีแผง runner แล้วก็แค่มาประกอบเฉยๆนะครับผมแล้วก็ เนื่องด้วยเพราะว่า ขนาดของมันที่สูงขึ้นมั้งนะครับอาจจะทำให้การที่มีแผง runner มันอาจจะไม่กับพอดีกล่องนะครับผมนะอาจจะทำให้แผง runner มันใส่ในกล่องไม่ได้เขาก็เลยตัดเป็นชิ้นส่วนลงมานะครับแล้วก็เทๆแล้วก็ประกอบนะครับตัวนี้ก็ตามสไตล์ของ BLOKEES นะครับผมก็คือก็ประกอบง่ายนะครับผมพลาสติกมีความนุ่มๆพลาสติก อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ ประกอบง่ายใช้เวลาในการประกอบสั้นๆนะครับผมก็เล่นได้แล้วนะเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็ สิ่งที่แตกต่างไปจากตัวอื่นคือหุ่นตัวนี้ข้อต่อตรงขาจะไม่เหมือนของตัวอื่นในซีรีส์เดียวกันนะครับข้อต่อขาของ Blitzwing จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ทรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของตัวอื่นที่อยู่ในซีรีส์เดียวกัน มันจะเป็นแบบนี้ นะครับข้อพับสีม่วงเนี่ยตรงนี้มันจะกลมๆนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Blitzwing มันจะเป็น ข้อต่อพับยาวๆนะครับ ยาวๆแบบนี้นะครับผมซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่มันต่างกันจากตัวอื่นนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ ข้อต่อพับข้อพับแขนก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเว้นแต่ตรงข้อพับขาที่ไม่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ความสูงที่สูงกว่านะครับผมนะฮะมันมีขนาดตัวที่สูงกว่าในหุ่นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับผมนะฮะ นะครับ ก็ Blitzwing ในภาคนี้ ในภาคของ อิงมาจากภาคของ G1 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาค The One นะครับ Blitzwing จะเป็นสีเหมือน Starscream ตัวนี้ นะครับผมในภาคBumblebee Blitzwing จะเป็นสีประมาณนี้แต่ในภาค One ก็ Starscream เป็นสีของเหมือนของ Blitzwing นะครับในภาค Bumblebee สลับสีกันเฉยๆนะก็ ก็สวยดีนะครับ ก็คืออ้างอิงมาจากโทนสีที่มันคล้ายๆกัน เพราะว่าใน Transformer ภาคของ G1 เนี่ย ตัวที่เป็น Starscream ก็แล้วแต่ตัว Blitzwing หรือ Thundercracker เนี่ย มันจะเป็น Decepticon ฝั่งที่เป็นหุ่นแปลงเป็นยานรบเป็นเครื่องบินรบได้นะครับผมนะ ก็อาจจะเป็นการสลับสีกันไปมานะครับผมก็คือ สลับสีไปมานะครับผมแค่นั้นเองครับ เพราะว่าก็อยู่ใน จักรวาลเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแค่สีนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นงานของ KO ที่เป็น Third Party ตัวใหญ่ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับ แต่ผมไม่มีรูปให้ดูนะ แต่ผมไปเปิดเจอในร้านค้าใน แอปส้มมันมีตัว Blitzwing ที่เป็นตัวงาน Third Party ตัวใหญ่นะครับผมสูงประมาณ 23 เซนก็ จะเป็นสีแบบนี้หัวสีแบบนี้แล้วก็ไหล่สีแบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับผมแปลงเป็นยานรบได้เป็นรถถังได้นะครับผมนะฮะ ก็ ตัวนั้นที่เป็นงาน KO Third Party สวยนะ ตัวใหญ่นะครับผมแต่ผมไปเล็งตัวของ Metroplex ไปแล้ว ที่เป็นหุ่นฝั่ง Autobot ที่เป็นฐานทัพอ่ะผมไปเล็งไว้แล้ว ก็กดใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะครับ ช่วง นี้ยังซื้อเยอะไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ซื้อเยอะไม่ได้นะครับผมนะ เพราะว่าวันนี้มาส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีของมาส่งอีกนะครับผมแล้วก็อีกสัก4วันสัก3-4วันเดี๋ยวมีของอีกมาส่งอีก2กล่องก็เดี๋ยวช่วงนี้ต้องค่อยๆเป็น step ไปเรื่อยนะเพื่อนๆนะครับผมไปหักโหมไม่ได้ <laughs> หักโหมเดี๋ยวไม่มีตังกินมาม่านะครับผมนะฮะ ก็ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมอย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมจะแปะ ชื่อร้านมาให้ในคลิปนะครับ ผมก็ลองไปดูกันได้นะครับ ผมร้านนี้นะครับผมนะก็ เป็นร้านที่ มีแนวนี้ของ BLOKEES นี่เยอะมากนะครับผมตอนนี้ถ้าไถไปในแอปส้มหรือแอปดำเนี่ยงานของ BLOKEES นี่เกินมากเพื่อนๆเยอะมากนะครับ ล่าสุดนี่เหมือนจะออกอะไรมาอีกแล้วล่ะนะครับ ใหม่ๆเลย ผมลืมไปแล้วเพิ่งเปิดไปเห็นเมื่อตอนเช้า ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแหละนะครับ มาใหม่แล้ว มินเนี่ยนมินเนี่ยนออกมาแล้วก็ มีโปเกมอน กรานโซด กรานโซดออกงานกรานโซดเป็นหุ่นสีแดงมาก่อนแล้วครับ ราคาก็ตอนหนึ่งกล่องต่อตัวนี้ก็ประมาณหลักพันนะเพื่อนๆนะครับ ก็แต่ว่างานสวยมากงานโอ้โหงานสวย แล้วก็ยิ่งเป็นพลาสติกเกรดนี้ด้วยโอ้โหผมว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปประกอบผมว่าฟินแน่นอนนะครับ ตัวนี้สวยจริงการ ตัวของกรานโซด งานของ BLOKEES นะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูได้ลองไป search ดูนะ สวยจริงแล้ว เพื่อนๆน่าจะตาลุกวาวนะ เพราะงานมันดีจริงนะครับผมนะฮะก็ ประมาณนี้เพื่อนๆตัวนี้ก็จุดขยับก็ปกติเหมือนตัวอื่นๆทั่วๆไปนะครับผมนะฮะลูกเล่นก็มี ก็อาวุธจะมีปืนแล้วก็มีดาบมาให้แล้วก็ปีกที่สามารถพับได้นะครับผมนะฮะ ปีกพับได้นะครับผมนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับการจัดท่าก็ดีนะครับผมนะฮะ เพราะอันนี้มันก็ สีสันสวยมากเพื่อนๆนะครับสีสันสวยนะครับการลงสีเขาลงมาให้อย่างเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ มันเป็นหุ่นที่เท่ดีอะตัวสูงกว่าตัวอื่นๆในซีรีส์เดียวกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็ไปในแอปส้มได้นะครับผมก็ราคาตัวนี้147 บาทนะครับผมก็ ลองไปหาดูกันแล้วเพื่อนๆจะ ฟินนะครับในการประกอบนะครับ <laughs> แล้วก็ฟินในการเก็บนะครับอาจจะไม่ฟินตอนเวลาหาเงินซื้อเนี่ยครับผม <laughs> นะครับสวยครับสวยตัวนี้แนะนำว่ามีตู้ใส่นะครับสวยแน่นอนตัวนี้นะครับผมนะฮะยืนกันเป็นหมู่เหล่าเนี่ยเท่นะครับผมน่ารักด้วยนะครับผมนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องคือเดี๋ยว ผมได้กันจะมีของมาส่งผมจะเป็นกันพานะครับ กันพานะครับของจีนค่ายอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเป็นตัวของ ในภาค Victory เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับผมของ Victory ภาค Victory Gundam เป็นหุ่นที่คล้ายๆ Bumblebee มันชื่ออะไรนะมีคอมเมนต์หนึ่งมาบอกผมชื่อว่ามันเป็นงาน P เป็นไดครับชื่อว่าชูคิวอะไรสักอย่างนะครับเป็นสเกล1:100เดี๋ยวได้ของมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะประกอบเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม็กกันพามอนะครับไว้พบกับการรีวิวกันพาหรือหุ่น Transformer Blokees แล้วปาร์ค หรืองาน bootleg ต่างๆได้ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย BLISTWING Decepticon บ๊ายบายครับผม